สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้วิ่งงานทั้งฝนนะครับโอ้โหพายุเข้า กดลอกนะครับตรงนี้ โอ้ ต้อมลงไปแล้ว ไปได้ไหมเนี่ย จมไหม เอ้ย โอ้ โอ้จี้ตูดเลยครับน้องมะนาว โชคดีนะที่เรารู้ทาง ไม่งั้นตามเขาไม่ทันเย่เลย ฝนตก ถือว่าตกแรงอยู่นะ มันไม่ใช่รินๆแล้วครับมัน ตกเริ่มหนักแล้ว ทางขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะรื่นตอนไหนครับ ตรงนี้เขาน่าจะทำนานะครับ ตรงนี้ ลองดูกัน คนดูครับนี่บรรยากาศแบบ เย็นมากเลยครับ เปิดแอร์นี่ แทบจะไม่ได้ใช้ครับอากาศแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งอีกเส้นดูนะครับว่า มันจะวิ่งง่ายกว่าหรือเปล่านะ ว่าตอนนี้วิ่งมันต้องย้อนศรนะครับมันอันตราย โอ้ดินแห้งมากเลยครับ อันนี้จะเป็นดินแบบดิน เกือบดินดานแล้วครับ แข็งมากเลย ตรงแถวนี้ลอกกันทุกปีนะครับ น่าจะลอกกันทุกปี เพราะว่าตอนสี่เลนก็ลอกตอนนี้ก็ลอกครับ เปิดปัดน้ำฝนวิ่งกันเลยครับ เอาเลย ทางก็วิ่งสบายอยู่ครับแต่ว่ามันแคบนะ สำหรับตัวผมว่าทางมันแคบ มัน มีโอกาส ชนกันได้ เขาน่าจะวิ่งเส้นวัดกันเดี๋ยวผมจะวิ่งเส้นวัดดู ฝนตกครับตอนนี้ ดีนะที่ฝนตกแล้ววิ่งงานได้ไม่งั้นตกงานครับ เมื่อเช้าก็ตื่นมา ผมนอนข้างบนนะครับตื่นมาปุ๊บ ยกหัวปุ๊บโอ้ยุงเต็มเลย มันมาอยู่ตามหม้อน้ำอ่ะ นี่ เป็นดินโคกนะตรงนี้ แบบดินแบบ เหมือนจะขี้เหร่ <coughs> ดินแบบไม่มีปุ๋ยนะครับตรงนี้น่าจะยังไม่เคยทำนาเอ้ยทำน่าจะยังไม่เคยนะตรงนี้ ดูอ่ะมันเป็นดินแบบดินหน้าดินแบบไม่มีปุ๋ยอ่ะ อธิบายไม่ถูกอ่ะแบบเป็นยังไงวะมันเป็นแบบ หน้าดินแบบมันไม่ใช่หน้าดิน มันเหมือนมันไม่ใช่หน้าดินอ่ะแต่มันก็หน้าดิน หน้าดินผสมดินดานน่าจะประมาณอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่ก่อนสูงน่าจะสูงนะตรงนี้แต่ว่า ลอกไปหมดแล้วครับ เหลือแบบต่ำๆอู้ฝั่งนู้นมีแมคโครอยู่ โอ้ Mark II 200 Mark II 200ใช่ไหมวะ Mark II หรือ Mark III ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไป เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันนะว่า วิ่งง่ายหรือเปล่า โอ้ตรงนี้น่าจะลื่นนะเนี่ย ทางก็อันตรายอยู่นะมันลื่น ถ้าสะบัดนิดเดียวลงคลองเลยอะ ทางครับ โอ้โห จะวิ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย <laughs> อีกหน่อยก็น่าจะลื่นแล้วแหละ ดูทรงอ่ะ ตรงเนี้ย ดู มันเป็นทางแบบดินแบบเหนียวเหนียวเหนียวนะครับ อากาศแบบนี้แหละครับทำงานสบายไม่ฝุ่นครับ ถ้าตกรินรินน่ะไม่มีปัญหา นะครับผมชอบมากเลยอากาศแบบเนี้ยวิ่งงาน รถเปื้อนก็จริงแต่ว่าไม่ฝุ่น ยังดีกว่าฝุ่นน่ะ ดีกว่าฝุ่นเยอะครับ วันนี้น้ำมันน่าจะหมดประมาณพันกว่าบาทแค่นั้นเลยครับเพราะว่าวิ่งใกล้ น่าจะไม่หมดเยอะ แต่เส้นนี้จะวิ่งยากกว่าเมื่อวานนิดหน่อยเพราะว่ามันเข้าซอยอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อวานวิ่งถนนใหญ่อย่างเดียวครับสบายเลย จะลองไปเส้นวัดดู จะไปได้หรือเปล่า ตรงนี้ผมเคยมาวิ่งแล้ว ตอนที่วิ่ง บ้านนารานะครับผมมา ถมแถวนี้บ่อยอยู่เนี่ยซ้ายมือเนี่ยเราก็มาถมกันนะ ที่วิ่งสระบ้านนารานะครับตรงนี้ ก็เอาดินมาถมอันนี้เขาเรียกว่าบ้านระกาหรือเปล่าบ้านระกาน้อย ทางก็จะตรงนี้เลี้ยวขวา เดี๋ยวผมจะลองตรงไปดู สำรวจเส้นทางก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ยังไม่ได้รู้เส้นทางที่แน่นอนนะครับในการวิ่ง เดี๋ยวจะไปสำรวจก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทีมงานวิ่งเส้นไหนกันบ้างนะครับเพราะว่า มาแบบคนละรอบกัน ผมจะลองไปทางวัดดู ไปทางวัดแหละ ตรงนี้นะครับที่เราเคยวิ่ง แต่ก่อน นานมาแล้วครับ 3 ปีนู่น ตอนผมขับรถแรกๆเลยครับ วิ่งเส้นนี้ โอ้ มืดเลยป่าไผ่ <coughs> อันนี้ จะเป็นไปออกตรงวัดนะครับวัดระกา เส้นรัดเส้นรัด ไกลเหมือนกันนะถ้าวิ่งทางเนี่ยแต่ถ้าเข้าซอยเมื่อกี้ใกล้ที่ผมเข้า แต่ว่ามันย้อนสอน ถ้าเราวิ่งเส้นนี้มันจะไม่ย้อนครับไม่ย้อน แต่ว่าไกล เลือกเส้นนี้ดีกว่ามั้ง <laughs> เพื่อความปลอดภัยในตัวเองนะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเส้นทางก็โอเคอยู่ ไม่ยากไม่ง่ายครับ วิ่งแบบ ต้องดูทางเอาครับรถเยอะนะถนนใหญ่ถ้าออกรถเยอะช่วงนี้ด้วยฝนตกด้วยอันตรายครับถนนลื่น